กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนเบิร์ตสุขสุคนมื่อนี้กาบมาพบมาพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเนาะกับซองของบ่าวจันแชนเนลเนาะพี่น้องกาบมาพบมาพ่อกับบ่าวจันเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวจันอยู่ที่มูบ้านอ่าเล่าญ่พี่น้องเลยเนาะเมืองอุทุมพรแข่งสอนนาเขตเท่านี้แหละเจ้ากะพอดีว่ามีเมย์คนหนึ่งเนาะอ่าทักหาอ่าทักหาบ่าวจันพี่น้องเลยอยากให้อ่าทีมงานเท่านี้เข้ามาเบิ่ง เล át, ็กน้อยผู้นึ่งบอสันนาะพี่น้องเนาะเพิ่อนครับมีอาการที่ว่าเป็นเปียเป็นลอยบอสันพี่น้องเลยหลังจากไปเห็ดเบี้ยเห็ดงานอยู่ไทยแหละอยู่งานสวนพี่น้องเลยเนาะเจ้าน่ะเพิ่นมีอาการเป็นเปียเป็นลอยพี่น้องเลยตัว่าจักเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะอาการเพิ่นก็บบอสันก็ยังบอสันผู้รายละเอียดพอพี่น้องเลยเจ้ากเดี๋ยวเขาทีเข้าไปทำไทยเพิ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นโรคยังกันแท้พี่น้องเลยเนาะส่วนบอจันในเบิงฮูเพิ่น ส่งมห้เบึงเนาะพี่น้องเนาะกัาตัวพี่น้องเลยผิวเดืองนะครับเป็นอาการของแบบบวมๆพี่น้องเลยจักเป็นโรคยางแหล่พี่น้องเนาะเดี๋ยวขึ้นไปทำไทยเพื่อน้ำกันเลยพี่น้องเลยตอนนี้กับจรนกะอยู่ที่หมู่บ้านเพื่อนพอดีแล้วเนาะตอนนี้เนาะมากันหลายคนอยู pues ่พี่น้องเลยวัน kind น of ี้จะมีเบาเงาเบาบุญเบาเสียงหน่อยพ้อเนาะมากันสี่คนพี่น้องเลยเดี๋ยวขึ้นไปทำไทยเพื่อน้ำกันเนาะว่าอาการของเพื่อนเป็นยางแห่พี่น้องเนาะเป็นโรคยางกันแท้พี่น้องเลย ไปว่าพี่น้องเนาะขึ้นไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เ่าจาานาันก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานของเพิ่นไปนทีพ่อยแล้วพี่น้องเลยเฮือนเพิ่นก็โอ้หลังน,น้อยนเนาะพี่น้องเนาะเจ้ากะเพิ่นก็อยู่ทั้งเฮือนทั้งซานพอด,ดีพี่น้องเลยมื้อนี้ก่เนานะบ่ได้ไปทางใดเพราะว่าจย้ำนี้กะย,ยามแรงพี่น้องเลยนะเนาะกะเดี๋ยวเฮาไปกราบสบายดีอันแน่เพิ่นที่ติดต่อหาพวกเฮาซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โดยอสบายดีแม่ดสบายดีดจ้าอันแม่นีบอันละทโหรหาซุมเฮอแม่ดยอันเจ้าซื้อได้เลยไหมองมีจอมประเสริฐแม่ของมีจอมประเสริฐเนาะเพิ่นจะได้ติดต่อหาทางวจันที่น้องก็อยากให้วจันมาสัมผ์สบ่งน้องน้อยเพิ่นเนาะเพิ่นจะมีอาการเป็นอะไรลไหมอ่าเป็นเปียเป็นรอยบ่แม่ไม่ไม่ยาเพิ่นไปหาว่า อันพอติโตได้บ่เนาะว่าติโตผมมาสวยเน่ละว่าหลานข่อยหันยางบ่ได้ละว่าเป็ดปีแล้วหยางบ่ได้โดยโดยโดยแล้วเขาก็ทุกกันยากละว่าพน้ายังกระบ่มนี้มึงเคยชอยคนมาแล้วก็ชอยเน่ละวันโดยอ่ะจ๋เนาะโอเคมื้อนี่ฮอก็พาทีมงานหลายคู่หลายคนมานอสี่คนเลยมาสัมภาษณ์เบิ่งพี่น้องเเดี๋ยวฮอขึ้นถามไทยน้องน้อยน้ำกันเนาะว่าเิ่นเป็นอาการแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเจ็บปวดหรือว่าเป็นแนวใดพี่น้องเลยไปไปพี่น้องเนาะขอบใจแม่ละลายเด้อ เลยโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยววัจันท์ก็ขึ้นเตือนี่เด้อโอ้ยห่อนเนาะเตือกระเลดซคักซพี่น้องเอ้ยยสวัสดีล่ะสวัสดีมือสวัสดีเพิ่นแน่ยสวัสดีเอโาลูกบ่3คนนี่3คนเนาะลูกเนาะอันนี้ผู้กกบ่อืโดย เราขอโทษด้วยยังบุษธันหู้ซื้อหู้เสียงเลียงนามเนาะอ่าเดี๋ยวเริ่มจากกันไอ้ก่อนไอ้ซื้อจังไดไอ้ซื้อทิ้งซื้อทิ้งเนาะอายุจะปีอะไรนอนนี่ประมาณสามสิบสองปีเนาะโดยขออนุญาตเอิญไอ้ได้กันเนาะโดยและอันทั้งอันทั้งสาวได้สายซื้ออย่งไรเนาะซเอาเสียงแห้งด้อเราบ่มีไม้เนาะเลยซื้อสีน้าเนาะโดยอายุจะปีอะ้รนี่ สามชีพเราจะไปวันจะไปเนาะเออดูดูบุกหอยหัวอยู่ประเดี๋ยวไปสั่นพี่น้องเลยอันนี้เพิ่นน้องน้อยคนนี้บอที่ว่าอยากให้อาจาจั์มาถ่ายเบึ่งนะเออเพิ่นซื้อจังไดน้อหนิซาลีอันเดียวเขาจะถามน้องน้อยเพิ่นเองเนาะเพิ่นว่าได้อยู่บ่ได้อยู่อันน้องล่ะเจ้าซื้ออยังน้องล่ะซื้อสาลีซื้าลีโอ้หมากสาลีนี่บ่เป็นแต่กินแใจเชฟแท้เนาะพี่น้องเออ เจ้าอันได้จะขวบแล้วเลยสาวแปดปีบอกแปดปีโดยแล้วน้องดาเพื่อนเลยสาวน้องสาวเพื่อนเด้อสบายดีล่ะส,สบายดีนุ่มเออยอะหนุ่มสบายดีเยอะเด้ออัซื้อจังไงนี่ซื้อมีน้าอันจะขวบแล้วนี่มีาน,นาเนาะน้องมีนาเนาะสามขวบบ่โอ้โดยอันนั้นผู้ลูกหลานเนาะอัันนน้เนาะผู้หญิงคือผู้ชายพูน่ะ ซ้ายนจักเดือนเลยนี่สามเดือนโอ้พี่น้องลูกสามคนนี่เนาะจ้ากอ่ะที่นี่เมื่อวานมีขนมมาให้อะโอเคขอบใจคนเด้อเดี๋ยวแกกินได้ละคำอยากเนาะแกได้บอืปั่นกันเด้อให้วัตดิบหนึ่งโดดเนาะกินโดดโดยอันได้ยิน่าเจ้งมาว่าเจ้าเคยเห็ดเพียเหงานอยู่ไทยบ่ เคยไปแต่เนไปได้อ๋อแต่จกปีได้มานี่ยอือหูห้ปีอือหดยดอาการของน้องน้อยเพื่อนนี่เริ่มเป็นในแต่จักปีได้หนิ่นเป็นตาจนเหลืองมมาจะเกิดแอือเป็นว่าจะเกิดเลยโอ้โห้ดูดูอ่าถูกเนาะกะแขงขาเพื่อนกะอ๋อซีดเนาะพี่น้องเนาะพร้อมแห้งเลยพี่น้องเลยอันนี้เออ เป็นมาตั้ง variance, อันอย like> ู่ไทยเพื่นบ่เห็ดเบียดเห็นงานมาเดี่ยเป็ี่ยนมาเต็นเลยโดยโดยโดยเนาะกอาการเพื่อนกับผิวเหลืองพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเพื่อนกับกินข้าวกินน้ำพวกติได้อยู่บ่นี่ได้อยู่เนาะโดยโดยพี่น้องเลยจะาว่าจันกับ เพื่อนที่ต่อไปหาเนาะเพื่อนเห็ดทรงหูมาให้ก็เลยสนใจก็เลยน่าสงสารก็เลยเบะมาเบิงพี่น้องเลยน้องน้อยเพื่อนกะเออเนาะเจ้าเจ้าอันนี้ก็เป็นเพื่อนเป็นซานเจ้าเองบ่นี่โอ้มีพื้นมีไฟอยู่บ้านกำคำกันขึ้นอยู่เออเบ็ดคอต้อน้ำเพินเนาะเจ้าเลยเลยเลยน้องน้อยเพื่อนแกฮอนเนาะอืมอืมเลย ไปกินข้าวกินน้ําเด้อบ่มื้อนี้กินกับย่งกินกับไข่โอละแซ่บอยู่บ่กินไข่แซ่บบ่กินข้าวแซ่บอยู่เนาะโอโดยพี่น้องเยเจ้าเพิ่นก็ยังบ่ได้ทําได้เียนนี่เนาะเียนอยู่ไทยไปไปอีกงาน่ือเมื่อก่อนนี่เขาเรียนอยู่ไทยบ่โโโดยพี่น้องเยอันนี้กอ่าออกจากอันเมื่อก่อนเฮ็ดเวียกงานอยู่ไสนะอยู่ไทยอยู่จังหวัดหยังา ยูวัดตากยูสวนหมากไหวัดตากอ่าอยู่ส่วนหมักไหมย,ยู่ส่วนหมาก,กอย่างเน,น,นาะมากขนาดหมากมีขุดมหมอกโอ้หมักมุงขุดหมากงาะเนาะอยู่หันเนาะไปเฮ็ดอยู่หันจักปีนะยนนนอ,อยู่หัสองยูสอยูสอปีป่ะยูสองปีละเพิ่นในช้เพิโซ่หอเนาะอ้เพิ่นน้องน้อยบ่สบายก็ได้พากันฮุบมากกว่าน,นี้เนาะโอ้โอ,อันตะวันไล่ได้เพิ่นนี่อยู่พุน่นบ่ะอยู่บ้านพี่เนาะแล้ก็ได้ตัดสินใจลงไปเฮ็ดเบียงานอยู่พุน่นมินบ่ เฮ็ดยี่ได้สองปีเพื่อนกะเนี่ยอาการเป็นเบซี่แต่กะพาเพิ่นมาเนาะอย่างมันในเงินในคำสั่มหลอกเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ยชาวชาว์ชาวเอ้าน้องหล่าเพื่อนเจ้าวายากขนมยัดพี่น้องเอ้ยแกเพื่อนนั่นเนาะฝันน่องนี่แหละเออเบิ้งเบิ้งหายได้แกหายเบิ้งเ้อซื้อมาให้ยลายชุ่อยู่ในนี้เนาะเอาโอเคเออเป็นแต่แพงเนาะเพื่อนเนาะ นกส่งหาเฮียนนะบอลนี่น้องน้อยเพิ่นยังบอลเฮียนซ้ำบอกอะไรน้องน้อยเพิ่น <c oughs> ดินเด้อเราดูสามคนพี่น้องเนาะเป็นน้องๆอ,อาการของเพื่อนนี่ขอโทษเด้อเดี๋ยวเอาสิขอถามนเนาะอันเพิ่นเจ็บเพิ่นยังอยู่บ่เพิ่นปวดเพิ่นยังบ่น,น้ำห่างกายเพิ่นนี่ อันนั้นทองทองแข่งทองแข่บอเด็กตีตางนี่เจ็ดทองแลาไปทำเป็นลยเนาะพี่น้องเนาะทองคนก็บอ่าบิงได้พี่น้องเลยอันนี้อันเดี๋ยวขออนุญาตอันเบิ้งทองนี่ได้บ่น้งละเดี๋ยวือฮ้อเสือกขึ้นให้เบิ้งนี้ยอ่นี่พี่น้องเลยเพิ่นกับพร้อมเนาะนี่เนาะกินข้าวกินน้ามลายีบอนี่กินได้ยี่บออืมอย่างเดียวเดืองเนาะบ่แล้วกันเนาะ เออดูดูเอ้นี่นี่วัวเงาง้ออืมดูี่น้อนเเจ็บบ่ละน้องทองเจ็บบ่เจ็บเนาะออกเจ็บออกห่อนได้สองเปล่นป้งตามที่วจันทร์เคยสัมภาษณ์น้องน้อยที่อยู่บ้านพนบ้านโนนสว่างเนอะแต่ว่าซ่องค่นที่ใหญ่กว่านี้เอาไอ้เคสหนึ่งนะเอ้าเนก็มีอาการห้อน่าสักกินลายก็แน่นเนาะกินลายหมได้ อืมโดๆๆเจ้าอปกติแอนอยู่หน้าบ่จะเว้านะนอนนหน้าบ่เออโดยอันเห็นให้เห็นหน้าอยู่บ่ได้จักสอปีนี่ได้เข้าสอบปลายเนาะอืมพี่น้องเอ้ยอันเฮาขอโทษเด้ออันเจ้ามีอ้ายไอน้องจักคนนะมีเอ้ยผู้เดียวเ้ผู้เดียวคนอยู่บ้านผู้อุป แต่ว oh, ่าพ <sh> <sh> right <sh> <as> <sh> ่อแม่ก็อยู่บ uh, <sh> <as> <heart> <sh> right ok ้านนี่ป่ะเป็นคนบ้านเมธมาอยู่ลำพูโอ้โดยโดยโดยเป็นคนบ้านเมธเนาะนี่เนาะแต่มาอยู่ทางทางไอ้เพื่นนี่อยู่บ้านนี่เนาะเมนบ่กก็เลยแต่งสั่งควบคุมกันแต่มาอยู่ลำพูอ่ะวันนี้เนาะหน้องน้อยเพิ่งจะ่น้องบ่ฮ้อนเนาะ น้องน้อยเพิ่นห้อนพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยแอบก็เลยเอาลงไปอยู่น้ำตามลุงก่อนเนาะเออเดี๋ยวอันเฮาขอถามอีกรอบนึงเนาะอันน้องน้อยเพิ่นนี่ก็พาเพิ่นไปหาหมออยู่บ่นี่ตเวยแต่เพิ่นโจ้ตะกี้ตะกี้หันนั่งก็ไปได้อ่ามีแต่นอนมีแต่นอนอย่างเดียวมีแต่นอนอย่างเดียวอ๋อไปหาแพทย์หมอเพิ่นก็บอกมามกินเลือดบ่โอ้ด้วยอันตอนนี้ก็มีหื่อมียากินอยู่บ่กินหื่อกินยาอยู่บ่ เออเดี๋ยวไม่ได้อัน네ก <Wha> ินค <Luis> ือ <diction> ก <aries> ินยาน้องน้อยกับไ่ได้กินยาคือกินยาเลยบ่โอ้พี่น้องเลยแข่งขากันน้อยดีบเนาะอันนี้เนาะอือเจ้าครับอันหืดยากับเบิดแต่ไปตรวจเพิ่นเล่ๆคุณเนาะกับไ่ได้ต่อหือต่อยาให้น้องน้อยเพิ่นกินเลยอันนี้พี่น้องเลยอ่าอือดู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 เจ้า นะพี่น้องเนาะกะอันเคสนี่ค่ะเป็นเคสที่นาสงสารอีกเคสหนึ่งพี่น้องเลยมาจันท์ค่ะมานําเสนอพี่น้องเลยเบิ้งน้ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าโอ้ยเห็นสภาพอันห่างกายของน้องน้อย้วกะไทยจนสงสารพี่น้องเลยเิ่นกะบ่ได้กินถือกินยาเนาะอันทางเมกะบ่มีเงินซื้อให้ประชันพี่น้องเลยเอ้ยโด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 ยจ้าอยู่ให้อยู่หน้าเนาะอันนี้ก็เป็นเพื่อนเพิ่อยูพี่น้องเลย สั่งกันมานี่ก็หลายผ้าหลายปีแด้เนาะอยู่รำมกันมานี่นเนาะอือชาวชาวนี่ก็อีกเป็นอีหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเลยหมู่บ้านเราใหญ่เนาะวัจักนกะอ่าเป็นหมู่บ้านเราใหญ่แต่ว่าอยู่คุ้มสามบอกคนว่า<ด>เออแต่ยังบอเคยมาจาักเท่อพี่น้องเลยแต่มาเป็นครัง้งแรกเนาะตอนนี้เนาะอือโดยอ่าเมล็ดกะซีมีมยม่ยังสูดุสูดูเตา้ากินมเมล็ดของอยู่ของกินมี่จะบอกใช่มี่แล้วเมล็ดยังบ่มี่ยังชอบ เออหมดละโดยน้องน้อยเพื huh. hey, well, ่นน yeah. yeah. <c inhos> in ้องนีน่าเพิ่นยังไม่ได้ทำไรเยนนั่นค่ะเนาะโดยกินนั่นแหละแซ่บบ่แซ่บบ่เออพี่น้องเนาะลูกสามคนเคยไปเฮ็ดเบี้ยแข่งงานอยู่ไทยพี่น้องเลยอยู่จังหวัดตากเนาะเหตุงานสวนสวนหมักเงาอกะกะจักสิเป็นน้ำหื้งน้ำยาในกระเม็นบอกกับู้เนาะอันนี้อาการน้องน้อยแต่แรกๆก็ไม่ได้เป็นอย่างว่าเพิ่นกะ เป็นแล้วเป็นเป็นเป็นยุบบรรทางกินเ,นตตเลอดนะแต่ว่าคุณไปได้หะไปได้มาได้แล้วบัดนี้คุณเป็นนะคุณไปไม่ได้สามกิโลอืวเป็นอาการนักมาตลอดนักมาเรื่อยๆบัดนี้เนาะอเออพี่น้องก็คือสรุปแล้วนี่ก็น้องน้อยเพื่อนนี่เป็นแต่เกิดเลยเ่<ม>็นซันซานเนาะเกิดมากกับมากกินเลือดติดตัวเพื่อนมานําเลยพี่น้องเลย อ่ะสน่าจันกับจากสรีสัมผัส์แนวใดพี่น้องอเบึงให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาบึงน้ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะทางไดก็เป็นกับทั้งใจให้น้องน้อยเพิ่นสู่ตรอหกโรกให้น้ากันเนาะพี่น้องเนาะเจ้าอ่ะโอเคสโน่มานี้กับวาจันกับเอาขนมมาให้แล้วกะเดี๋ยววาจันสีเอาเงินให้ไว้ซื้อในอยู่ในกินให้น้องน้อยเพิ่นเ้อแมแรงเนาะเัาซื้อแนวแซ่บให้เพื่อนกินแนบละบ่กินกินยังได้อันตลอดบ้านนี้บ่ได้คลังยังบ่ออยากยังเจ้าอยากยังสั่บบอกแนบเสบนี่ เอ๊ะ่อืมเพื่อนกับบ่คอยเว้าเพื่อนกันเนาะอือยากกินยำอยากินยำว่ยำยังเฮ้ยอย่าพัดอย่าพัดก็เอาอย่พัดก็เอาอืมมีน้องเอ้ยเนาะอ่ะโอเคแต่น้อเดี๋ยวว่าจันซีเอาเงินไปให้ซื้อให้แม่เจ้าไปซื้อมาสู่กินมะเร็งเด้อ เดี๋ยวโอ้ช็อปเปินกาบุมอันซีซีดพี่น้องไงเนาะอืี๋ยดู๋ยดีอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวว่าจนเอาเงินมาให้ก่อนเด้ออ่าโอเคเดี๋ยวว่าจนเสียเงินไปให้อ่าห้าสิพันเด้อเนาะเดี๋ยวอ่าเก็บใบตล่ะเด้อเอาไให้แม่ไปซื้อซื้อไข่ซื้ออย่างแนวเสแฉะมากินเนาะจะได้ไม่เหือมีแห้งพี่น้องเไย เออเราซืา้อนมบอกกินได้บอนมกันกินได้เนาะอืมบอกจันก็บ,บ่ได้ซื้อนมมาให้ซ้ำพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวให้แม่ไปซื้อเอาเด้อโดยอ่าเงินนี่เนาะแกเป็นเงินของผู้ใหญ่เจดีอยู่ทั้งอ่าอ่าต่างประเทศพวกแหละเพิ่นหักมาใหนะ้เนาะอ่าซื้อเพิ่นก็ซื้อไอ้แจ็คเด้อก็อยากให้ทางอ่าทางแม่น้องน้อยเพิ่นขอบุญขอบคุณเพิ่นก็นได้เนาะโดยโดยขอบุญขอบคุณหลายเด้อเนาะที่ส่งอ่าการช่วยเหลือมาให้ในมื้อนี้พี่น้องเลย เจ้ากะโอเคเนาะเดี๋ยวมันนี่กะวัจ,จันทร์สิคอลาก่อนเด้อวันนี้เด้ออ่ายัางไดกะสูส้ๆเนาะเลี้ยงลูกกะโอ้พี่น้องเลยลูกกบเพิ่นกนะเป็นโรคหายมาแต่เกิดเลยเนาะมาะ่ลยกะอืมสูส้ๆเลยล่ยนะเด้อก็อหายหายวันหายคืนเนาะหายไปวัยพี่น้องเลยอแข็งแห้งขึ้นเรื่อยเนาะอืมอ่ะโอเคสำหรับมันนี่กะห้อนลายพี่น้องเลยขึ้นมากกับตัวเนาะเป็น,ม,นมันกะเข่าล้วดูห่อนเต็มที่เลยเนาะไอเนาะเออจากสิเห็ดยังไดพี่น้องเลย อ่าไปเสนาเดี well, ๋ยววจัน hmm. ท no. yeah. ์ขอลาก่อนเด้อวันนี้เด้อเลี้ยงลูกก่ะเลี้ยงไงยายไวเด้อสาวเด้อโด้อเด้อเด้อด้ออสู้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 เนาะกะโอเคพี่น้องเนาะว่าจันทร์ก็ได้สัมภาษณ์สอบถามเบื้องต้นของเพิ่นเป็นที่เหียบห้อยแล้วพี่น้องเนาะก็สรุปแล้วน้องน้อยเพิ่นนี่เป็นโรคป้างกินเลือดเนาะพี่น้องมากินเลือดพี่น้องเลยถือว่าเป็นมาแต่เกิดว่าเสานเนาะโอ้พี่น้องเลยเจ้าผิวพันธรรณทางกายเพิ่นก็พร้อมแห้งเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ช่องช่องโตน้อยหนึงพี่น้องเลยเจ้ากะเพิ่นกะไปเฮ็ดเปียกเห็ุงานอยู่ประเทศไทยมาก,ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่พุ่นกะซองปีพี่น้องเลยอ่าเฮ็ดเปียกเห็ุงานแต่อาการน้องน้อยเพิ่นนี้นักขึ้นแต่ก,ก็เลยาพากันออกเวียกออกงานมาพี่น้องเลยกะกลับหวนคืนมาบ้านเกิดเมืองนอนคือเก่าวษัตริยเนาะมากะยังบ่ทันได้เงินได้คำพี่น้องเลยเพิ่นกะบอ่าขอบครัวเพิ่นกะมีลูกกันอยู่สามคนเนาะพี่น,อน้องเนาะอ่าปูใหญ่เพิ่นกะถือว่าเป็นโรคห้ ถือกำเนิดมาแต่เกิดเบอสันซะพี่น้องเลยโอ้ยเนาะนะสงสารน,น้องน้อยเพื่อนพี่น้องเลยมีอาการแบบอตอนนี้กต่ ạ, เป็นห่วงน้องพี่น้องเนาะจากสิ่เหตุยังไดพี่น้องเลยหืดยา่อเมกะมึงยเงินมีคำไปส่งไปซื้อหืดซื้อยาบุพ่าอ่าน้องน้อยเพื่อนไปหาหมอพี่น้องเลยอพากันอยู่ตามมีตามเกิดตามดินตามดอนนาะพี่น้องเนาะนี่แต่เพื่อนซานเพื่อนกำลังน้อยพี่น้องเลยในเพื่อนในซานเพื่อนกับโภมี่อย่างเนาะตอนนี้กับเพื่อนไพ่กับ ก่อไส้น้ำพี่น้ำน่องเฮือนไก่เฮือนเคียงพี่น้องเลยอ่าเขานำซ้ำปลากะเห็ดไฮเห็นหน้าอยู่เพิ่นทางเขาพอมีเพิ่นกกเนาะแต่ว่าเห็ดกะบรอดดวงได้ลายพี่น้องเลยได้อ่าซีบสอบซ้าสอบเนาะต่อปีประชันอืมพี่น้องเลยเนาะก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเลยอ่าหลักๆแล้วเนาะอ่าแกอยากอ่าบรจันต์แกอยากน้ำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในผู้น้ำกันอ่าน้องน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะเบิกอาการกะบวสู่ดีเลยพี่น้องเลย อยู่พันธ์ทางกายนี้พร้อมแห้งเนาะแต่ว่าน้องน้อยเพิ่นขาเบ้ากาบบคอยมีแห้งแล้วเนาะพี่น้องเบ้าคอยเสียงเสียงพาวพี่น้องเลยอืมเจ้าเจ้ากะจังไดกะภาคพเมยพี่น้องพิจารณาเบิ่งน้ำกันนาะพี่น้องเนาะ้าคพเมยพี่น้องทานได้อยากช่วยเดือครอบครัวเพิ่นด้านใดกะทักขมาทังช่องบาจันได้เนาะพี่น้องนบาจันยิ่งยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยสำหรับบาจันเองนี่คิดว่าโน้องน้อยเพิ่นนี้เนาะพี่น้อง น่าสงสารพี่น้องเลยอ่าถือว่าอ่าเกิดมากะถือโลกให้มาหนำพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเลยสำหรับเมื่อนี้ว่าจันกาสีขอน้ำเสนอซัมมี่กอนเนาะพี่น้องเนาะอากาศกับฮ้อนพี่น้องเลยเพื่อนเนพื่อนกับเดดซองอ่าสัมภาษณ์เพื่อนลายกับยาเพื่อนเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะเจ้ากับสัมภาษณ์พ่อข้า,พา,ขาวพี่น้องเลยอ่าหลักๆกับคู่กันแล้วเนาะว่าน้องน้อยเพื่อนนี่เป็นโรคให้พี่น้องเลยตกมามกินเลือดเนาะอ่ะสำหรับเมื่อนี้ว่าจันต้อง ก้าวลาก่อนพี่น้องเลยอ่าจังไดก็พาพอยพี่น้องอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกำลังใจให้วาจันในเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปดีๆเข้าไปเนาะพี่น้องถ้าว่าจันเบลอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องละลายเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ตีเตือนเข้ามาทางคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องอ่าว่าจันชอบอ่านคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเจ้าสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องอ่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะไปก่อนในเด้อ